สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ เป็นเมนูต้มยำ กะทินะครับ หรือว่าต้มกะทินะครับ กบนะครับ กับกระท้อนนะครับ เรามีกบนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก5ตัวนะครับ แล้วก็มี หอมแดงนะครับ กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ นะครับ แล้วเรามีกระท้อนนะครับ เปรี้ยวๆนะครับ ใส่กระท้อนลงไปด้วยนะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ อร่อยนะครับ กระท้อนก็ขวานนะครับ บางๆ ก็เตรียมกระเทียมนะครับ หอมแดงแล้วก็ ตะไคร้นะครับอ๋อยังมีขมิ้นอีกอย่างนึงนะครับ เครื่องพร้อมนะครับ ผมใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ ผมจะใส่ประมาณ2กล่องนะครับ เพราะว่ากล่องเดียวมันไม่มันนะครับ เป็นกะทิกล่องนะครับ วันนี้ใช้กะทิกล่อง กะทิเราใส่ลงไปไม่หมดนะครับ เราจะเหลือไว้นะครับนิดหนึ่ง ตกตะกอนนะครับ ไปหยอดหัวเชื้อตอนหลังมันจะได้มันนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะสับกบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสับกบแป๊บนึง ตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ นี้ลงไปก่อนนะครับให้มันเปรี้ยว นิดหน่อยนะครับ กบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สับเป็นชิ้นๆนะครับ เท่าประมาณนิ้วแม่มือนะครับ แล้วก็ ล้างให้สะอาดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่กบลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย คนสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวเยอะหรือเปล่า ผมใส่ไม่หมดนะครับ กลัวมันจะเปรี้ยวเยอะ ผมไปเก็บพริกสดมานะครับ พริกสด ล้างสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่ไป ผมจะเติมอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำกะทิ เพื่อให้มันมันนะครับ มันจะมันมากนะครับเดี๋ยวมันแตกฟอง นะครับ รอเดือดนะครับ เริ่มเดือดนะครับ เราตั้งไฟประมาณสัก10 นาทีนะครับ5 นาทีนะครับ ให้ไฟให้กบมันเปื่อยสักหน่อยนะครับ แล้วก็เนื้อของ ส้มกระท้อนนะครับ ของลูกกระท้อนเราเนี่ยมันจะได้เปื่อยด้วยนะครับ มันจะกินอร่อยนะครับ หม้อใหญ่เลยนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเติมเกลือไปนิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับขาวนะครับ เพราะว่าส้มมันเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวตัดเปรี้ยวสักหน่อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ สุดยอดแล้วนะครับ ผมเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้พอชิมปั๊บมันจางเกลือ ก็เลยเติมเกลือไปนิดนึงก็สุดยอดนะครับถือว่าอร่อยแล้ว ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ผมปิดแก๊สนะครับ ปิดไฟ โอ้น่าทานมากนะครับผม เนื้อมันจะเด้งหลุดออกจากกระดูกมี เครื่องในมันด้วยนะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ ที่จริงถ้าเกิดเราใส่ ส้มไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ มันต้องเปรี้ยวๆหน่อยนะแต่ว่าอันนี้ไม่เปรี้ยวแต่ว่าก็โอเคนะครับกำลังดี ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มยำกะทินะครับ กบเป็นกบนานะครับ อร่อยนะครับ ลองเอาไปทำดู เดี๋ยวรอกินนะครับ ขอบคุณมากๆ ก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ